นิตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปรินิพพานโต ปัฏฐายะเตสังทายุตละปัญจสตาธิกานิ เทวสังวชลสหสานิอติกันตานิปัจจุปันนกาลวะเสนะกติกะมาสันสะเอกติงสติมังทินัง วาลวะเสนะปนะ โสวะวาโลโหติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาศาสนายุกาลัคนาสังลักเขตภาติ สุมัสดุพระพุทธศาสนายุการจำเนินแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหังสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้ว 2,563 พรรษา ปัจจุบันสมัย พฤศจิกายนมาสุรทินที่ 31 โสละวาระพระพุทธศาสนายุการจำเนินแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีในอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการและชนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โยจะปุเพปมัชชิตวาปัจฉาโส นามปมัชชติ โสมังโลกันปภาเสติอัพภามุตโต วะจันทิมาติ ขอความนอบน้อมจงมีแต่คุณพระรัศมีรัตนตรัย ขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระทุกองค์ทุกรูป ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาผู้มีความเจริญในธรรม บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ภาวนาสาธุธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมเพิ่มพูนกุศลบุญราศีแก่สาธุชนทั้งหลาย ผู้ขนขวายใฝ่ใจในการบำเพ็ญกุศล อันเป็นการสร้างพื้นฐานทางคุณธรรมและจริยธรรมสัมมาปฏิบัติตามสมควรแก่เวลาต่อไป การทำบุญในโอกาสวันลอยกระทงนั้น นับเป็นจารีตประเพณีที่บรรพบุรุษได้ประพฤติปฏิบัติสืบต่อกันมายาวนาน และในปัจจุบันนี้พระพุทธศาสนานิชนทั้งหลายก็ยังคงปฏิบัติอยู่ เมื่อโอกาสวันลอยกระทง มาถึงสาธุชนทั้งหลายก็ได้ขนฝ่ายร่วมกันทำบุญกุศลตามประเพณี ในเบื้องต้น ก็มีการให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนาเพื่อเป็นการชำระจิตใจ ให้สะอาดผ่องใส และเป็นการรำลึกนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ต่อชาวโลกกล่าวคือ 1. ทรงประกอบด้วยพระปัญญาคุณ เพราะพระองค์ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง ทรงมีพระปัญญาเฉียบแหลมที่ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน 2. ทรงประกอบด้วยพระวิสุทธิคุณคือทรงประกอบด้วยความบริสุทธิ์ ทรงปรารถนาที่จะสั่งสอนให้หลุดพ้นจากห้วงทุกข์แห่งทุกข์ 3. ทรงประกอบด้วยพระมหากรุณาคุณคือทรงมีพระเมตตาต่อสัตว์ทรงเสด็จไปโปรดโดยไม่เลือกว่าจะเป็นชนชั้นไหน ทรงแผ่เมตตากรุณาไปตลอดทั่วทุกทิศ ประเพณีการทำบุญลอยกระทงนั้นมีคตินิยมทำกันในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 12 การลอยกระทงนี้เป็นประเพณีที่ทำกัน เพราะในช่วงนี้เป็นฤดูน้ำหลากและเป็นวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงมีแสงสว่างผ่องใส การลอยกระทงนี้เป็นประเพณีที่พวกพราหมณ์ในอินเดียได้ทำขึ้นเป็นครั้งแรก เพื่อบูชาพระเป็นเจ้าคือพระนารายณ์ที่สถิตอยู่ในท่ามกลาง มหาสมุทร ในสมัยกรุงสุโขทัย การลอยกระทงนี้เป็นราชพิธี เรียกว่าพระราชพิธีจรเปี้ยนชักโคมลอยโคมทั้งนี้เพื่อเป็นการบูชาพระพุทธบาทซึ่งประดิษฐานที่แม่น้ำนันมทานทีในสมัยกรุงศรีอยุธยา ก็มีประเพณี การลอยกระทงเหมือนกัน มีการประดับประดาตกแต่งอย่างปราณีตสวยงามแล้วนำไปลอยในแม่น้ำในยุครัตนโกสินทร์ประเพณีลอยกระทงไม่ได้เป็นพระราชพิธีเหมือนสมัยก่อน แต่ก็นิยมทำกันเป็นส่วนมากจนมาถึงทุกวันนี้ การลอยกระทงที่ทำกันอยู่นี้เป็นการทำเพื่อบูชา รอยพระพุทธบาทที่ประดิษฐานอยู่ณฝั่งแม่น้ำนันมทานทีดังคำบูชาเป็นภาษาบาลีว่ามะยังอิมินาปทีเปนะอสุกายะนัมมทายะนะทิยาปุริเนทิตัง มุนิโน ปาทวะลัชชังอภิบูลเชมะ มุนิโน ปาทวะลัชสะ ปูชา สังวตันตุอัมหากันทีฆลตันหิตายะสุขายะ แปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอบูชาซึ่งรอยพระพุทธบาทแห่งสมเด็จพระมุนีอันประดิษฐานอยู่ณ ฝั่งแม่น้ำนันมทานที ด้วยประทีปนี้ ขอการบูชารอยพระบาทแห่งพระมุนีด้วยประทีปนี้จงเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลและนานเทอญ การที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประดิษฐานรอยพระบาทไว้ที่ฝั่งแห่งแม่น้ำนันมาทานทีนั้น ครั้งเมื่อสมเด็จพระบรมศาสดาเสด็จไปยังแม่น้ำ มีพญานาคซึ่งอยู่ที่นั่น ได้ทำการสักกาปฏิสังขารแก่พระพุทธเจ้า และได้กราบทูลอาราธนาพระองค์เสด็จไปยังนาคพิภพ ซึ่งเป็นสถานที่ อยู่ของพวกตน แล้วได้ทำการบูชาแก่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ได้ทรงแสดงธรรมแก่พญานาคและบริวารเสร็จแล้วจึงได้เสด็จจากนาคพิภพ แต่ก่อนที่พระองค์จะเสด็จจากนาคพิภพของนาคนั้นพญานาคได้กราบทูลขอให้พระองค์ประทับรอยพระบาทไว้ณฝั่งแม่น้ำนันมาทานทีเพื่อเป็นที่รำลึกและเป็นที่สักการะแก่พวกตนและชนทั่วๆไป และพระองค์ได้ประทับรอยพระบาทของพระองค์ไว้ในที่นั้นตามความประสงค์ของพญานาค สถานที่นั้น ได้เป็นที่สักการะบูชาของเทพยดาและมนุษย์ทั้งหลายตราบเท่าทุกวันนี้ ในวาระโอกาสที่วันลอยกระทงได้เวียนมาถึงพุทธศาสนานิชนทั้งหลายต่างก็มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศล พร้อมเพรียงกันมาทำบุญซึ่งเป็นบุญนิธิพิเศษอีกประการหนึ่ง ซึ่งชาวพุทธควรยึดถือเป็นแบบอย่างที่ดี การที่เราได้ประพฤติปฏิบัติเช่นนี้ก็ได้ชื่อว่าได้ช่วยรักษาวัฒนธรรมที่ดีไว้ประการหนึ่ง การทำบุญกุศลนั้นเป็นสิ่งที่ควรสะสมไว้เพื่อเป็นเสบียงในภายภาคหน้า เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายควรเป็นผู้ไม่ประมาทการประมาทนั้นเป็นหนทางแห่งความตาย ผู้ที่ประมาทนั้นมักทำอะไรก็มีความผิดพลาดเสมอ ผู้ที่เคยประมาทแล้วในกาลก่อนภายหลังไม่ประมาท เขาย่อมยังโลกให้สว่างไสวดุจพระจันทร์วันเพ็ญพ้นจากเมฆฉะนั้น ดังนี้ความประมาทก็คือความเป็นอยู่อย่างขาดสติ ทำอะไรโดยไม่รู้จักคิด มักจะทำอะไรตามใจตัวเองทำให้ไม่มีความสุขความเจริญในชีวิต คนที่ขาดสตินั้นท่านเปรียบเสมือนเรือที่ขาดหางเสือ ย่อมจะไหลไปตามกระแสคลื่นกระแสลมอย่างไม่มีจุดหมายปลายทาง ลมพัดไปทางไหนก็ไปทางนั้น น้ำขึ้นก็ลอยตามน้ำน้ำลงก็ลอยตามน้ำ ชีวิตของคนเรานั้นเปรียบเสมือนเรือหรือที่เรียกว่านาวาชีวิต การเสาะแสวงหาทรัพย์สินรวมถึงการทำมาหากินอยู่ในโลกก็เหมือนการแล่นเรือไปใน มหาสมุทรซึ่งเต็มไปด้วยอันตราย จะต้องคอยคัดคอยวาดประคับประคองให้นาวาชีวิตเดินไปสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดีได้ ในการดำเนินชีวิตก็เช่นกัน ต้องใช้สติคอยควบคุมทำอะไรก็ทำด้วยความรอบคอบดำเนินชีวิตโดยมีสติเป็นเครื่องกำกับความประพฤติและการกระทำทุกอย่าง มีความระมัดระวังไม่ยอมถลำลงไปในทางเสื่อมคืออบายมุขได้แก่ทางแห่งความเสื่อม ในพระพุทธศาสนากล่าวไว้6ประการคือ 1. ดื่มน้ำเมา 2. เที่ยวกลางคืน 3. เที่ยวดูการเล่น 4. เล่นการพนัน 5. คบคนชั่วเป็นมิตร 6. เกียจคร้านการทำงานทั้ง6ประการนี้สาธุชนผู้เป็นบัณฑิตควรหลีกเว้นเสียให้ไกล เพราะก่อให้เกิดแต่โทษนานาประการหาสิ่งที่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่ได้ แม้ในอดีตเราอาจมีความผิดพลาดไปบ้างแต่ในปัจจุบันต้องมุ่งมั่นทำให้ดีที่สุดชีวิตคนเราอาจมีการพลาดผิดพลั้งไปบ้างอย่าไปคิดคำนึงถึงให้รีบเร่งขนขวายทำกิจของตนให้เพียบพร้อมบริบูรณ์ ความประมาทนั้นในทางพระพุทธศาสนากล่าวไว้3ประการคือ 1. ความประมาทในวัย 2. ความประมาทในรูป 3. ความประมาทในทรัพย์ ในแต่ละข้อนั้นมีอรรถาธิบายดังนี้ ประการที่1ความประมาทในวัยคือถือว่าตนยังอายุน้อยจะมีชีวิตอยู่ตั้งนานมักหลงเพลิดเพลินมัวเมาอยู่ในกามคุณห้าคือรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสอยู่ตลอดไม่แสวงหาทางพ้นทุกข์และไม่คิดจะทำบุญที่แท้จริงมัวแต่หลงไหลในเรื่องที่ไร้สาระประโยชน์โดยไม่คำนึงถึงกฎแห่งธรรมดาที่ว่า คนเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มหรือแก่เฒ่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตเพียงใดก็ตาม